กราบสวีดัสสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวยชาแนลแนวทางในการเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดังอัปเดตทุกวันนะครับ มาพบพ่อเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับท่านผู้ชมที่เคารพแอดมินได้เลขไหน ได้อาจารย์ไหนสำนักไหนลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับงวดนี้โชคดีมีโชคนะครับ งวดวันที่ 16 ธันวาคม 66 นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ โดยอาจารย์โกยบ้านไร่นะครับ อาจารย์โกยบ้านไร่นะครับ ข้อมูลบนนะครับให้หลัก 8 หลัก 0 นะครับ ให้หลัก 8 หลัก 0 นะครับ จับคู่ 2 ตัวบนนะครับ ท่านผู้ชม 80 82 83 85 02 03 04 05 3 ตัวนะครับให้มา 3 ชุดนะครับท่านผู้ชม 505 580 930 นะครับ ล่างนะครับให้หลัก 9 หลัก 2 นะครับ ให้หลัก 9 หลัก 2 นะครับ 90 92 95 97 21 25 26 27 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ โดยอาจารย์โกยบ้านไร่นำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ตามต่อนะครับท่านผู้ชม งวดวันที่ 16 ธันวาคม 66 นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ NAN นะครับ NAN นะครับ วิ่งล่างนะครับงวดนี้นะครับให้หลัก 9 นะครับ เด่น 9 วิ่ง 9 ลูด 9 สายวิ่ง สายลูด ชอบ 9 งวดนี้จัดเลยนะครับ 90 92 95 96 97 98 เน้นนะครับ เน้น 90 92 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ NAN นำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ชอบกับจัดนะครับ ไม่ชอบกับผ่านนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพ ตามต่อนะครับ งวดวันที่ 16 ธันวาคม 66 นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ หวยทาราสาธุสาธุนะครับ หวยทารานะครับ สาธุสาธุนะครับ ให้หลัก 7 หลัก 8 นะครับ ให้หลัก 7 หลัก 8 3 ตัวนะครับ 732 743 753 754 นะครับ 2 ตัวนะครับ 82 83 87 82 83 87 3 ตัวนะครับ 845 845 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับหวยทารานำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ งวดวันที่ 16 ธันวาคม 66 นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ คนโคราชนะครับ คนโคราชนะครับ วิ่งบนล่างนะครับท่านผู้ชมวิ่งบนล่างนะครับ คนโคราชนะครับ ให้หลัก 6 หลัก 8 นะครับ ให้หลัก 6 หลัก 8 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ คนโคราชวิ่งบนล่างนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ งวดวันที่ 16 ธันวา 66 นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ เลขศาลเจ้านะครับ เลขศาลเจ้านะครับ งวดนี้ให้มานะครับ ให้ 60 60 กลับตัวด้วยนะครับ ไม่กลับระวังตับแตกนะครับ เลขศาลเจ้านะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ งวดวันที่ 16 ธันวา 66 นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ แอดแพนแพนพารวยนะครับ แอดแพนแพนพารวยนะครับ สูตร 2 ตัวล่างตรงๆนะครับ เด่นให้หลัก 6 นะครับ เด่น 6 วิ่ง 6 ลูด 6 นะครับ ชอบ 6 จัดเลยนะครับ จับคู่ 32 36 38 42 46 48 อีกรอบนะครับ 32 36 38 42 46 48 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ แอดแพนแพนพารวยนะครับ สุดท้ายท้ายสุดนะครับ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจทำคลิปใหม่ๆให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ โชคดีมีโชคกราบสวัสดีครับ